สวัสดีค่ะมือชเปอร์ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เจอกับน้องแพทอีกแล้วนะคะ
ทำไมจะดื้อแบบเนี้ยเรา พูดอะไรเชื่อฟังหน่อยสิ
หลังจากที่หายไปนานค่ะ ตอนนี้ก็วันหยุดนะคะทุกคน เราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำค่ะ ดูเจ้าไก่จั๊วจั๊วจั๊ว
เอาคุณ
จำน้องไก่ได้ไหมอุ้ยไปไหนอะ
โม มา ไปตอนนี้แหละดูดิไม่ใช่แล้วเนี่ย
นู่น ไป ไปด้วยกัน ไปคันเดียวไม่พอนะ ไปพี่ก้อยไหม เดี๋ยวเราจะไปสั่งกินส้มตำแล้วก็ไปกินในห้วยกันนะคะ
พ่อพ่อลงไปกับหมูหมูได้ไหม
เราไปแน่นอนเลยอ่ะ
ค่อยๆขับนะจ๊ะ อันนี้คือแบบเราไม่ได้ไปไกลนะทุกคนเราไปในหมู่บ้าน
ก็แบบนี้ตามน้องเจ็บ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 
แต่ว่าเราจะไปกินส้มสั่งส้มตำทุกคน
เจ็บซอก
เดี๋ยวสิ ไม่อิงตัวที่ไหนนึกว่าตรงสุดกับพอดีแล้ว
น้องเจ็บสอก
โอ้น้ำแข็งใส่ร้านปิดค่ะ อันนี้ก็เป็นในหมู่บ้านนะคะ ที่แพทอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสั่งส้มตำนะคะ
มันเปิดเหรอ
เปิดสิไม่เปิด
เอาตามปูปลาร้า
เปิดใช่ไหม เย้ นี่
โมอยากกินตำแตงอ่ะ
ในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็มีส้มตำนะคะทุกคน
ลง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 
ส้มตำครกเท่าไหร่นะคะป้าติ๋ม
ลงเลย
สามสิบบาทค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน
มาตรงนี้แบบวะ
นี่ อันนี้ก็คือตั้งร้านอยู่ในหมู่บ้านนะเป็นส้มตำเป็นตำแตงมีตำข้าวโพดก็มี
เอาตำแตงกับตำปูปลาร้าดีพัดดีเอ้ยโมเอ้ยไม่ใช่หัวโม
ฮะ อุ้ยมะกอก
ก็งงงงเยอะ
หอมมากทุกคนเห็นไหม
งงเลย
เนี่ยอันนี้
วันนี้มีไก่ด้วยไหมคะ
กูก็มาจานหรอ ก็มาจานหรอ
วันนี้ไก่ก็มี
จะได้ตัด
ไก่โอ่งค่ะ
ตรงนี้เนาะ
ไม่
น่องเท่าไหร่นะ
ดีอ่ะดี
แต่มันไม่เหมือน
สี่สิบบาทจ้าทุกคน หมักเรียบร้อย
ช่วยใช่
จะบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะ เวลาแบบ
จะเล่นเบ็ด
หิวหิวเนี่ยค่ะ ก็มาสั่งกินที่นี่ได้เลย แล้วก็ไปกินนั่งกินกันที่ริมน้ำค่ะ
เดี๋ยวจะตัน
ใช่
ใช่ด้วย
ถ้าใครอยากกินนะคะ ก็ขึ้นมาแถวพระโขลนค่ะบ้านใหม่นะ เพราะว่า
ฮะ
ลุงเขาไม่ไปขายในเมืองค่ะ
มันนะจ๊ะ
ที่ตัวจะดีนะ
เอาสีก็ได้ สับให้หน่อยได้ไหมคะ
เนี่ย เนี่ยอะไร
นี่ส้มตำของเราค่ะทุกคน ถุงใหญ่มาก ถุงละสามสิบบาทนะ ราคาเท่ากันไหมคะ ได้ที่แต่ว่า สามสิบคือถุงเหมือนถุงละห้าสิบนะ ถ้าซื้อในเมืองคือแบบถุงละห้าสิบนะทุกคน แล้วก็ซื้อน้องไก่ เพราะว่าตอนนี้คือแม่ฮ่องสอนนี่คือเริ่มแบบจะร้อนแล้วนะคะ แล้วก็มีควันเยอะมาก ก็เลยช่วงช่วงบ่ายๆแล้วก็เลยต้องไปผ่อนคลายกัน ที่น้ำห้วยค่ะ ห้วยน้ำห้วยน้ำห้วย น้ำห้วย
มาให้ออก
โอเคไปทุกคนเราไปน้ำห้วยกัน ได้มาแล้ว
อันนั้นเธออยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยส้มตำเราไม่ได้ <laughs> ลืมส้มตำไปแต่ตัว
มันมาไผ่ว่าบอกได้หรือ
<laughs> ลืมได้ไงคะเนี่ยของทะเลก็ต้องไปไหนดีคะส้มตำค่ะ ไปน้องพลอย อุ้ย โกโก้ พี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยู่ในเมืองนะคะแล้วก็แบบไม่อยากไปที่ซุ้มน้ำไฟนะคะก็มาเที่ยวที่แถวแถวบ้านแพทก็ได้ค่ะแต่ว่าที่นี่คือจะไม่มีซุ้มให้นะคะแต่ว่ามันจะก็จะเป็นที่นั่งที่แบบว่าสามารถนั่งได้ค่ะ
แค่กับทำซูมเนาะ
อืม
นี่ได้ในการเลย
โอ้อากาศคือร้อนมากแต่ก็ไม่มากเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะร้อนกว่านี้นะแม่ฮ่องสอนนะ โอ้เล่นน้ำที่ไหนมา นี่ค่ะคนก็แบบจะพากันมาเล่นน้ำกันนะ แล้วเราไปกินเลย เราก็จะมาที่เดิม คือตรงนี้ อู้ทำไมคนเยอะจัง คนเยอะเหรอ คนเยอะ ของแท้ของแท้ ไปจอดที่บ้านได้จ้ะอุ้ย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 ถนนมันก็จะแบบประมาณนี้
มีแต่หิน
มีแต่หินโอ้เอาดีๆ ไปจอดข้างล่างเนี่ย นี่เราถึงแล้วค่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะทุกคน อากาศเย็นคือแบบว่า ถ้าเรามาอุ้ยถ้าเรามาแบบถึง ในห้วยใช่ไหมอากาศก็แบบเปลี่ยนเป็นคนละอย่างเลยอากาศจะดีมาก
คือไม่เอาอันนั้นมา
อะไร อ๋อ โอ้โหน้องพราวโป๊เชเลย น้ำเย็นมากทุกคน โป๊เชแล้วโอ้ยน้องพราวโป๊เชนะ ข้างล่างนู้นก็จะเป็นเขื่อนนะคะเขื่อนบ้านใหม่ค่ะทุกคน โอ้โป๊เชแล้วโป๊เชแล้ว โอ้ยน้องพราวโป๊เช
ทำไมคุณไม่ใส่กางเกง
<laughs> เอาแกะส้มตำ ส้มตำริมน้ำ อืมอืม
คุณไปตากกางเกงให้น้องที่นู่นหน่อยสิ
เอาดูดูดูความสุขเด็กๆค่ะดู เออนั่นไง เนี่ยค่ะเราก็จะชอบมานั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีที่นั่งให้ แล้วก็ชอบมานั่งเล่นกันถ้าเป็นวันหยุดนะคะเราก็จะพาน้องออกัสออกุลนะคะมานั่งเล่นค่ะ เราไม่ไปที่ซุ้มน้ำปายนะคะ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะคนเยอะแต่ว่าถ้าแบบเออลูกอยากไปจริงๆก็เอาพาไปได้แต่ว่าไม่ได้พาไปบ่อยแล้วก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นที่ที่แบบเรามาบ่อยนะคะ ตรงนี้เขาก็แบบสามารถหาปลาได้นะ เนี่ยใบเนี่ยสวยมากเลยหนูว่า มันจะแบบแข็งๆเงี้ยทุกคนเคยเห็นไหม สวยมาก เดี๋ยวเรามากินส้มตำค่ะเรามาดูค่ะว่าส้มตำในหมู่บ้านแพทคือได้เยอะมากเลยนะจริงๆถุงใหญ่มากตำที่บ้านเราค่ะสามสิบบาทเออสามสิบบาท
เอาตำอะไรก่อน
<laughs> สามสิบบาทเออสามสิบบาท คือแบบว่าจุกๆมากเยอะมากเลยนะคะทุกคนนี่ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย ไก่ก็มี นี่เยอะมากเต็มเลย มากับบรรยากาศที่แบบอืมจ้า
ใส่เสื้อไหมเด้ใส่
อุ้ย
มันจะตุ่มแล้ว
เสื้อไหม
อุ้ยมีคนโป๊ะเชะ
เนี่ย
เดี๋ยวมันเปียก
เธอเรากินทีละตำเหรอ
เดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวแม่แม่ไปเอาให้ใหม่กะใส่เสื้อไว้ไหม
ก็ได้หมด
ใส่เสื้อก่อนเร็ว อ่ะใส่เสื้อปิดไว้เหมือนพี่กลัวการไงอ่ะ ไม่ใช่กางเกงไม่ต้องใส่ใส่แต่ถ้าถ้าถ้าดูเด่นหนาแล้วใส่เออ
มีไก่ย่างก็น่ากินจะบอกว่านุ่มมากเคยกินอาทิตย์ที่แล้วแล้ว อือหืออร่อยแค่ไหนดูเองค่ะ
ไก่นี่เท่าไหร่
น่องละสี่สิบ คนไหนหิวนะคะ ก็ดูน้องพลอยกินค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนดู คือสามารถแบบมานอนแล้วก็มานั่งทำงานที่นี่ได้เลยอ่ะ
มัน
ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะคะว่า บรรยากาศตอนนี้แม่ฮ่องสอนเป็นยังไงบ้างนะคะอัปเดต บรรยากาศในแม่ฮ่องสอนดีกว่าเนาะ ตอนนี้ตอนเช้าอ่ะยังหนาวอยู่นะคะแล้วก็ตอนเย็นอ่ะก็ยังหนาวนะแต่กลางวันคือแบบว่าเริ่มร้อนแล้วค่ะจะอยู่บ้านไม่ได้เลย อันเนี้ยคือกลางวันเนี่ยเราก็มาเล่นกันในห้วยแทบจะทุกครั้งเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มานั่งกินส้มตำไก่ย่างกันกับเด็กๆเนี่ยค่ะ
ก็สอบพี่หน่อย
ใช่นะ
ผมก็กินนะ
สมมุติว่าถ้าใครอยู่ในเมืองก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะมาเที่ยวแบบมานั่งเล่นแถวนี้ได้เขาไม่ได้ห้ามเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเรามาเนี่ยก็ช่วยกันเก็บขยะนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแพทย์ว่าจะเอาถุงดำมาเก็บไว้อยู่เพราะว่าปกติอ่ะ คนชอบมานั่งที่นี่นั่งมันนั่งที่เนี่ยเยอะเนี่ยเขาจะจอดรถแล้วก็มาที่นี่ได้เลย ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะตอนนี้แม่ฮ่องสอนสามสามารถมาเที่ยวได้ไหมก็มาได้ค่ะยังสวยอยู่นะคะ งั้นไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ